ที่นี่อากาศสดชื่นทุกคนอากาศเย็นแล้วก็สดชื่นดีบนดอยเนี่ยมัน ใช้คำว่าอะไรนะอากาศดีทั้งปีนะ นี่ก็เตรียมที่ไว้ทุกคน มันชันทุกคนนี่ดูดิอันนี้ดูจากกล้องนะครับทุกคนดูจากกล้องนะ นี่ความชันของภูโคนเห็ดปลวก มาได้ไปถ่ายคลิปแม่ไปเก็บคนเดียวเฉย ได้มาเยอะแยะเลยทุกคนที่นี่บนดอยเนี่ยเพียบนี่เห็ดปลวกกำลังกินเลยท่านเนี้ย ที่นี่เยอะทุกคนบนดอยเนี่ย สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้ว อีกวันหนึ่งเนาะอากาศดีมากบนดอยเนี่ยครับทุกคน เย็นสบายตอนนี้เช้าๆครับตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆทุกคนตอนนี้มานา เราจะไป ช่วยงานครับปลูก ถั่วแดงเช่นเคยเพราะว่าเราติดค้างเขาที่นี่เขาปลูกถั่วแดงปลูกเขาเอาแรงกันทุกคนเขามาช่วยเราเขาก็ไม่เอาเงิน เราต้องกลับไปช่วยเขาแต่ตอนนี้ที่เวลาเขาปลูกเราต้องเหมือนกลับไปกลับมาไงทุกคนโอเคทุกคนได้ไปดู วิวบรรยากาศ บนเขาฝั่งนี้นะครับว่าเราจะขึ้นเขาสูงฝั่งนี้ทุกคน ดูจากกล้องมันต่ำนะทุกคนนี่ดอยตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยยิ่งมันชันนะทุกคนเราจะขึ้นไปบนดอยเราจะเดิน ตามร่องตาม กลางเขาไปเลยโอเคทุกคนไปดูกัน นี่ครับคันนา ข้าวก็สวยทุกคนดีๆนะขั้นบันได ให้ดูชมบรรยากาศนี้ก่อนทุกคนนี่ นะครับ ตอนปีใหม่ผมมากักตัวในป่านี้ทุกคนกักตัวโควิดที่ผ่านมามาจากกทมผมมาพักอยู่กระต๊อบนี้ 3-4 วัน โอเคทุกคน ครับตอนนี้ผมก็เดินขึ้นเขาทุกคน ผมกำลังเดินขึ้นดอยเนี่ยนะครับดูนะครับ เนี่ย ทุกคน มันชันนะทุกคนเดี๋ยวจะพูดนะตอนดูกล้องไม่ค่อยชันยิ่งมันชัน มันก็สูงด้วยโน้นข้างบนนั่นนะ บอกเลยว่า เดินขึ้นเนี่ย มันต้องพักเหนื่อยพักหอบอะไรทีเดียวทุกคนเพราะมันชันนะทุกคนนี่มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เนี่ยขึ้นมาถึงกลางเขาแล้ว ในหอบเลย ถ้าเราเดินไปตามทางได้ไหมนะครับเดินไปได้ทุกคนแต่มันไกล การที่เรามาแบบนี้คือเราตัดแบบ ระยะสั้นมาเลยแต่ว่ามันเหนื่อย แต่มันก็มันใกล้ใกล้เนาะแต่ว่ามันเหนื่อยนิดนึง ถ้าเราเดินไปตามถนนอ่ะมันได้ไม่ได้แต่มันไกลมาก3 เท่ากับ4 เท่าอ่ะ โอเคทุกคนไปดูกัน จะพาเดินลุย ลุยนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับลูกอันนี้ มันกินได้เนี่ย นี่ครับทุกคน นี่มาทะลุ เรามาทะลุไร่ ข้าวโพดทุกคน เราจะเดินลัดไปเขาลูกโน้นทุกคน เดินตามนี่เลย ตอนเช้าเนี่ยมันรู้สึกว่าถ้าเดินมานี่มัน เหมือนเราออกกำลังกายทุกคน เหมือนเราออกกำลังกายแบบหนักๆเลยแบบ ทุกส่วนของร่างกายเราทำงาน บอกเลยว่าทุกคนข้ามาอยู่ดอยอ่ะ แบบเพื่อจะลดหุ่นเนี่ย แทบไม่ต้องวิ่งออกกำลังกายเลยทุกคน แบบบอกเลยว่าฟิตมากเลยแหละ มีแต่กล้ามเนื้อล้วนๆเลย นะครับไม่ผอมแน่นอนโอ้ไม่อ้วนแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันไร่ข้าวโพดครับ สวยจริงๆทุกคนภาพเนี้ย นี่ครับข้างล่างก็เป็นนาข้ามมาไหนข้างโน้นข้างล่างทุกคน อันนี้ข้าวโพดเขาก็ใส่ปุ๋ย เนาะ นี่ทุกคน แจ่มเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ที่นี่อากาศสดชื่นทุกคนอากาศเย็นแล้วก็สดชื่นดีบนดอยเนี่ยมัน ใช้คำว่าอะไรนะอากาศดีทั้งปีนะแม้แต่ทรงเดือนเมษาที่นี่ก็ไม่ร้อนทุกคนในตูนดอยนะถ้าลงไปที่อำเภอเนี่ยร้อน ถ้าอยู่บนดอยนี้ไม่ครับไม่ได้ร้อนนะครับอากาศดี บนดอย โอเคทุกคน ขันแน่นะโดนลุยอย่างข้าวโพดเนี่ย ยังเหนื่อยเลยเพื่อนๆ ถึงหอบแดก <laughs> เหนื่อยเหงื่อแตกเลย เหงื่อออกแต่เช้าเลยขณะอากาศเย็นนะเหงื่อออกแต่เช้าเลย <laughs> แต่อยู่นี่ทุกคนมันก็เงียบเนาะได้ยินเสียงนก หัวจุกสายนี้นกมันจะทะเลาะกันทุกคนมันแย่งพื้นที่กัน นะครับนกในป่านี่เยอะแยะเลยนกแปลกๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย โอเคทุกคน ไปดูกันต่อ อันนี้คือลักษณะเขาขุดไว้ทุกคนเขาขุดเป็นหลุมนะทุกคนนี่ ไม่ให้ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นแถวใช่ไหม เขาขุดเป็นหลุมเป็นแถวๆนี่หลุมอย่างนี้ทุกคนนี่ ไปเตรียมเพื่อปลูกเศษถั่วแดงนี่ นะครับ เนาะนี่ ทุกคน นี่เขาเตรียมที่ไปทุกคน มันชันทุกคนนี่ดูดิอันนี้ดูจากกล้องนะครับทุกคนดูจากกล้องนะ นี่ความชันของภูเขาเป็นอย่างนี้นะทุกคน แต่บรรยากาศบอกเลยว่าสวยมากฟินเลยบอกเลยว่าตามตรงเลยนะ ถามว่าอากาศสดชื่นไหม ให้ 100% 1,000,000% ไปเลยทุกคน ส่วนข้างล่างก็เป็นนานะครับบันไดทุกคนดูดิข้างล่างเขาจะเป็นนา อยู่ข้างล่างสุด นะครับ โอเคทุกคน นี่โหเยอะมากเลย อันนี้เยอะสุดๆถ้าปลูกมูนี่นะโอ้โห อันนี้เยอะมากที่เขาทำไว้เนี่ยทุกคนใหญ่มากเลย หมดนี้ไม่ใช่น้อยทุกคนมัน หมายถึงว่าคงได้ตังค์เยอะ <laughs> โอเคทุกคน แม่ไม่บอกผม ทุกคนคนนี้สวยมากทุกคน มุมเนี้ยโน้ ตอนนี้เรามาสายแม่ไม่บอก แม่กระเป๋าไม่ออก แต่ทีนี้ อย่างเหนื่อยทุกคน ขานี่สั่นเลยทุกคน
แต่ว่าต้องขอ
โอ้ยสวยงามจริงทุกคน เป็นวิธีทุกคนของคนที่นี่ สวยๆทุกคนบนดอยนี่อากาศเย็นมากตอนนี้บ่าย 2 โมง โน่น นะครับนี่เราปลูกเสร็จแล้วทุกคน ปลูกเสร็จแล้วยัง เหนื่อยนะทุกคน โอเคทุกคนไม่มีอะไรมากหรอก มันเป็นวิธีเนาะที่นี่นะครับ ให้ ดูวิวสวยๆทุกคน นี่ทุกคนเห็ดปลวก มาได้ไปถ่ายคลิปแม่ไปเก็บคนเดียวเฉย ได้มาเยอะแยะเลยทุกคนที่นี่บนดอยเนี่ยเพียบนี่เห็ดปลวกกำลังกินในท่านเนี้ย ที่นี่เยอะทุกคนบนดอยเนี่ย ผมวันๆได้เดินตามถนน <laughs> แม่ไปเก็บมาดูอื้อเลย นี่เลือกเอาสวยๆทั้งนั้นเลย ดูทุกคนนี่ดินี่ ทุกคนบนดอยทุกอย่างปลอดสารพิษทุกคนนี่ก็ปลอดสารพิษเราปลูกพริกไม่ได้ใส่สารเคมีอันนี้ผักอะไรนะแม่ลืมละ
หืม
ผักอะไรนั่นนี่นะ
ให้ลืม
ผักอีลึง นะครับเนี่ย โหทุกคนบนดอยเนี่ย บอกเลยว่า ฤดูฝนเนี่ย กินเห็ด จนตัวจะออกเห็ดทุกคนเวลาไปนอนกลัวเห็ดมันจะออกตามตัว <laughs> โอเคทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยด้วยนะครับผม
เลยอ่ะ เออมาเลย
ครับสวัสดีครับ จบจากเห็ดสวยๆงามๆมานี่ เห็ดปลวกใหญ่มากทุกคนดูดอกนี้ทุกคนดูนะ โอ้ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกเท่าเกือบเท่ากำปั้นเลยดูดิ โอ้ นี่โอเคครับสวัสดีครับผม
ถ้าพระไม่นี่นะเด้ออากีนี่ จะไปกิโลคุยชิน
คู